ช่วยเจ้านายนี่เจ้านายทำอะไรลงไปเนี่ย อย่าบ่นนะฉันก็แค่คืนความสุขให้กับเด็กๆอะคืนความสุขบ้าอะไรครับเนี่ย โอ้โห เลือดเต็มห้องเลยอะ แล้วเจ้านายจะช่วยใช้ยังไงกันเนี่ย แล้วแกมันจะเป็นเสียงใช้ฉันแบบนี้ได้ไง งั้น ฉันก็ขอโทษด้วยนะในเมื่อแกเห็นศพเด็กพวกนี้ และเห็นการกระทำของฉันไปเรียบร้อยแล้ว เออเจ้านายหมายถึงอะไรเนี่ย เจ้านายอย่านะครับเจ้านาย เจ้านาย เจ้านาย เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่พระเพชรที่ผมเห็นนั่นคืออะไร มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในร้านพิซซ่าแห่งนี้ จริงเหรอครับ จริงสิ แล้ว เด็กทั้งสี่คนนั่นถูกคนหัวหน้าของผมฆ่าเนี่ยนะ จริง ใช่เลย เขาถูกพวกนั้นอ่ะ เด็กพวกนั้นถูกคนนั้นฆ่าแหละ โหมิน่าล่ะ พอพูดถึง โหมิน่ามิน่า โอเคแล้ว เอ่อพี่พระเพชรครับ อะไร ไอหุ่นยนต์ทั้งสี่ตัวที่อยู่บนเวทีนั่นคือ เด็กที่ตายใช่ไหมครับ โอ้ ใช่แล้ว นั่นแหละ ฉันชุบชีวิตเด็กพวกนั้นเอง ด้วยมือของฉันเอง ฉันชุบชีวิตพวกเขาขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์ แต่พวกเขากลับทรยศฉัน แล้วไปมีหัวหน้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง และตอนนี้ ฝ่ายนั้นกำลังจะ เอิมมันกำลังจะล้างแค้นแล้วมันอาจจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในร้านพิซซ่าแห่งนี้ ฉันก็เลยต้องการให้หนูช่วยไง จริงเหรอ จริงสิ ฉันต้องการให้น้องช่วยอ่ะ อืม แล้วจะให้ผมช่วยเกี่ยวกับอะไรล่ะ ช่วยยับยั้งพวกมัน เอาวิญญาณของมันเก็บใส่ในขวด แล้วก็เอาเก็บไป อื้อหือ เหมือนหนังยังไงไม่รู้ ก็ใช่ดิ เออ แล้วผมจะไปสู้ยังไงอะฟ็อกซี่มันอยู่หน้าห้องเนี่ย จริงเหรอ ฟ็อกซี่อยู่หน้าห้องเหรอ ไม่เป็นไร เรามีอาวุธอยู่ในกล่องเนี่ย เก็บมันขึ้นมาสิ ในกล่อง กล่องเนี่ยเหรอครับ ใช่แล้ว วู้ อะไรเนี่ย Golden Staff มันคือไม้คทาพิเศษสำหรับผู้ที่พิเศษจริงๆสำหรับคนที่กล้าที่จะสู้กับ animatronic พวกนั้น แต่เธอจะต้องสัญญาก่อน สัญญาอะไรครับ สัญญาว่า เธอจะต้องจัดการมันให้ได้ ถึงแม้ยังไงก็ตาม ครับ ผมสัญญาครับ ดีมาก งั้นเราไปทดสอบกับฟ็อกซี่สิว่าเธอหนูหนูอะช่วยสามารถ เอ้ย พี่พระเพจเริ่ม เริ่มอะไรอะ จะพูดว่าอะไรพูดมาเลย โอเค งั้นก็ขอให้โชคดีนะ โอเค หนึ่งสองหนึ่งสามสี่ เฮ้ยฟ็อกซี่ทำไงดีตั้งสติตั้งสติตั้งสติเฮ้ยฟ็อกซี่เฮ้ยมันเร็วเหลือเกินเฮ้ยพี่พระเอกช่วยด้วยช่วยเลยล่ะลองดูก่อนดิเผื่อเธอจะสามารถชนะมันได้นะ แต่เมื่อกี้ฟ็อกซี่มันยังตรงตรงนี้อยู่เลยก็บอกไงฟ็อกซี่มันเร็วบอกตอนไหนอะก็ตอนนั้นจะพูดแล้วตอนนั้นเรนลิ้นพันก็เลยพูดไม่ได้โอเคเข้าใจแล้ว แล้วผมจะทำยังไงอะก็แค่เล็งคาถาไปตรงนั้นแล้วก็ปล่อยลูกไฟออกไป ปล่อยลูกไฟที่เขาพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ทำอย่างกับว่านี่เป็นเรื่อง เวทมนต์โอ้โห ไม่มีทางเลือกอะแบบนี้เปล่าครับนั่นแหละปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไป โอ้โห ทำอย่างนั้นแหละทำไปเรื่อยๆให้มันติดกับอย่างนั้นแหละติดกับแล้ว ดีมากโอ้โหติดกับอ่าตอนนี้ฟ็อกซี่มันหายไปแล้วใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวตอนนี้มันคงจะกลับไปที่เดิมของมันแล้วแหละอ่ะน้องไปทำงานต่อเถอะขอบคุณครับพี่พระเพชรอืมของขอบคุณมากเลยแต่ว่าเอิม เอิมผมขอไม้คทานี้ไปเลยได้ไหมครับโอ้ตามสบายเย้ โอ้ช่วยด้วยโอ้เฮ้ยนั่นเสียงเลยเฮ้ย ช่วยด้วยดังมาจากแถวห้องน้ำ จงไปเช็คดูหน่อย ลองไปเช็คช่วยด้วยโอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  ใครเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเลือดอืมโอ้โหเลือดเพียบเลยอะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย ใครมันมาฆ่ากันแถวนี้เนี่ยโอ้ยเนี่ย อืม ใครมันมาฆ่ากันตอนดึกดื่นเลยเนี่ยแล้วในร้านพิซซ่าด้วย เออเออช่วยด้วย เฮ้ย เสียงคุณคุณฮะช่วยด้วย นั่นใครครับ หัวหน้าแกไง ฮะหัวหน้าหัวหน้าไปเลยนะครับ เจ้านาย หัวหน้าเขาเข้าไปอยู่ในตัวนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ สงสัยเข้าไปแล้วโดนหุ่นมันบีบจนเลือดกระจายเลยมั้งเนี่ยโอ้โห รู้สึกเหมือนเรื่องเอสก่อนเดท่ายังไงไม่รู้เออแต่ว่าเฮ้ยเจ้านายเข้าไปดูในนั้นทำไมเนี่ย โอ้ย ทำไงดีเนี่ยต้องรีบไปบอกพี่พระเพชรแล้ว พี่พระเพชรครับพี่พระเพชร พี่พระเพชรครับเกิดเรื่องแล้วครับ พี่พระเพชรครับ ฉันรหัสแบบเกิดอะไรขึ้นเหรอ เอิม เอิมคนที่ฆ่าเด็กๆอะหัวหน้าผมอะเขาตายแล้วครับอะไรเนาะจริงเหรอจริงสิครับผมไปเจอศพเขามางั้นรีบพาพี่ไปดูเลยเร็ว พี่พระเพชรเนี่ย ศพหัวหน้าผมเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในหุ่นตัวนี้ได้ยังไงครับ อืมจากที่พี่ได้ดูแล้วเนี่ย เอิมรู้สึกว่าพวก หุ่นยนต์ทั้งสี่ตัวนั้นมันออก มันมาแล้วเจ้านายแกมาเห็นอะมันก็เลย วิ่งมาตรงนี้แล้วก็ไม่รู้จะทำไงดีก็เลยหลบเข้าไปในหุ่นเนี่ยมันก็เลย อย่างที่เห็นอะ โอ้อย่างนี้นี่เอง แล้วผมควรโทรเรียกตำรวจมาเอาศพไปไหมครับ ก็ ดีนะ แต่ว่าพี่พี่ว่าเขาไม่น่าจะเอาศพไปหรอกทำไมอะครับ พี่ว่าเขาน่าจะเอาไปเก็บในห้องเก็บของของที่นี่มากกว่ามั้ง เพราะว่าดูดิหุ่นนี่ก็เป็นทรัพย์สินของที่นี่ แล้วก็ไม่มีใครบอกได้ด้วยว่าที่นี่ ว่าใครเป็นคนฆ่า มันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เฮ้ย มันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรเลย ที่จะยืนยันได้ เพราะฉะนั้น เขาก็น่าจะเอาเก็บไว้ที่นี่แหละ อืม อย่างนี้นี่เอง แล้ว พี่บอนนี่เป็นอะไรไปเนี่ย ฉันกลัวเลือด ฉันกลัวเลือด โอ้โห กลัวเลือดนี่เองไม่ว่า ไม่ถึงว่าเนี่ย โอ้โห กลัว เอาแล้วกัน เอางี้ เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้เอง เดี๋ยวน้องกลับไปทำงานก่อนเถอะ ครับผม อืม